สวัสดีค่ะ 同学们好สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลสามทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้ออีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราซื้อจะทบทวน คำศัพท์แล้วก็ประโยคในครั้งที่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะจะเป็นคำศัพท์นะคะสองคำค่ะนักเรียนอ่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ เราซื้อบอกจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้ก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะให้นักเรียนปฏิบัติตามคำสั่งและคำขอร้องง่ายๆนะคะ และข้อที่สองค่ะให้นักเรียนได้ฝึกออกเสียงคำศัพท์และประโยคสั้นๆได้อย่างได้อย่างง่ายๆนะคะ และตามหลักการออกเสียงนั่นเองค่ะนักเรียนคะทีนี้นะคะก่อนที่จะไปเริ่มนะคะคำศัพท์ในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ทบทวนคำศัพท์ของครั้งที่แล้วก่อนค่ะ นักเรียนคะนักเรียนยังจำคำศัพท์ครั้งที่แล้วได้ไหมคะมีคำว่าอะไรบ้างคะนักเรียนคะมีคำว่าเจ้า เจ้าอ่าตามตัวอักษรจีนที่ขึ้นด้านหน้าเราชื่อนะคะเจ้าเจ้าแปลว่า นี่หรือว่านี้นั่นเองนะคะคำศัพท์คำถัดไปค่ะ คำนี้ค่ะที่ขึ้นด้านหน้าเราซื้อค่ะเจ้าชื่อ เจ้าชื่ออ่าเจ้าชื่อแปลว่านี่คือนั่นเองนะคะอ่าทีนี้นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อก่อนนะคะเจ้า เก่งมากค่ะเจ้าแปลว่านี่หรือว่านี้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่าเจ้าชื่อ เก่งมากค่ะคุณป้างเจ้าชื่อแปลว่านี่คือนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะครั้งที่แล้วนักเรียนก็ได้อาออกเสียงเป็นประโยคกันไปแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เราซื้อได้ดูคลิปของนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะวันนี้นะคะ ในประโยคของครั้งที่แล้วจะเป็นประโยคว่าเจ้าชื่อปานหมาอ่าเจ้าชื่อปานหมา แปลว่าอะไรคะนักเรียนคะแปลว่านี่คืออะไรคะนี่คือดูจากรูปค่ะนี่คือม้าลายใช่แล้วค่ะเจ้าชื่อปานหมานี่คือม้าลายนะคะและอีกคำและอีกประโยคนึงล่ะคะเจ้าชื่ออะไรคะ เจ้าชื่อหมาอ่าเจ้าชื่อหมานี่คือ ม้านั่นเองนะคะในครั้งที่แล้วค่ะและเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีคำศัพท์ค่ะที่เป็นคำศัพท์ที่นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะคำนี้ค่ะคำแรกค่ะตัวอักษรจีนจะขึ้นอยู่ด้านหน้าเราซื้อนะคะคำนี้ออกเสียงว่าชื่อ ชื่ออ่าชื่อคำนี้นะคะแปลว่าเป็นคือใช่มีสามความหมายค่ะเป็นคือใช่นะคะออกเสียงว่าชื่อ ชื่อ อ่าให้นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะชื่อ跟我读一下是อีกครั้งหนึ่งนะคะ再说一遍是เก่งมากค่ะ很棒ทีนี้นะคะ มาดูอีกคำหนึ่งเลยค่ะคำศัพท์ที่ขึ้นด้านหน้าเหล่าชื่อนะคะคำนี้ค่ะอ่าคำนี้ออกเสียงว่าชื่อตาชื่อตาอ่าชื่อตาอ่าคำนี้ออกเสียงว่าชื่อตาชื่อเตอแปลว่าใช่นั่นเองนะคะชื่อตาแปลว่าใช่นะคะอ่าถ้าถ้านักเรียนมีใครถามว่านักเรียนเป็นนักเรียนใช่หรือไม่นักเรียนตอบว่าชื่อตาเป็นภาษาจีนได้นะคะชื่อตาอ่าชื่อตาแปลว่าใช่นั่นเองนะคะให้นักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะชื่อตาอีกครั้งหนึ่งค่ะ跟我读一下是的เยี่ยมมากค่ะ非常好是的แปลว่าอะไรนะคะแปลว่าใช่นั่นเองนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราซื้อจะมีประโยคหนึ่งประโยคนะคะมาถามนักเรียนค่ะอ่าประโยคนี้ค่ะอ่า这是斑马吗这是斑马吗นี่คือม้าลายใช่ไหมใช่ไหมคะดูจากรูปค่ะใช่ไหมคะใช่อ่าใช่แล้วภาษาจีนตอบออกเสียงว่ายังไงคะถ้าเราจะตอบว่าใช่ออกเสียงว่าชื่อตาชื่อตาอ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะถามนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ这是斑马吗อ่านักเรียนต้องตอบว่าชื่อตาชื่อตาอ่าเหินป้างเก่งมากค่ะนักเรียนค่ะถ้านักเรียนจะตอบว่าใช่นะคะให้นักเรียนตอบว่าชื่อตาชื่อตาอ่านักเรียนออกเสียงตามหลักสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะชื่อตาเก่งมากค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะใจช่วยเปลี่ยนชื่อตาเยี่ยมมากค่ะ非常好ถ้ามีใครมาถามนักเรียนว่าใช่หรือไม่นะคะให้นักเรียนตอบเป็นภาษาจีนก็ได้นะคะชื่อตาอย่าลืมนะคะนักเรียนค่ะออกเสียงว่าชื่อตาอ่าทีนี้นะคะอ่าการบ้านของเราซื้อนะคะให้นักเรียนอัดคลิปคำศัพท์ค่ะอ่าคำศัพท์ที่เราซื้อได้บอกนักเรียนไปนะคะคือคำว่าชื่อชื่ออ่าชื่อแปลว่าเป็นคือใช่นะคะและอีกคำหนึ่งค่ะคือคำว่าชื่อตาชื่อตาอ่าชื่อตาแปลว่าใช่นั่นเองนะคะในคำว่าเป็นคือใช่อย่างเช่นฉันเป็นนักเรียนค่ะ我是学生อ่าอันนี้ประโยคนะคะ我是学生เราซื้อเสริมให้นะคะนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะแปลว่าฉันเป็นนักเรียนในคำว่า我是学生ก็จะมีคำว่าชื่อที่แปลว่าเป็นคือใช่นั่นเองนะคะและคำว่าชื่อเตอใช้ตอบคำถามนะคะว่าแปลว่าใช่นั่นเองค่ะนักเรียนคะอ่าให้นักเรียนอัดคลิปสองคำเลยนะคะคำว่าชื่อเป็นคือใช่และคำว่าชื่อเตอแปลว่าใช่นะคะให้นักเรียนก่อนที่จะอัดคลิปนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะนักเรียนต้องพูดแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะ พูดว่า你好老师我叫ตามด้วยชื่อเล่นของตัวเองนะคะ และพูดคำศัพท์สองคำที่เราซื้อให้นักเรียนพูดนะคะ ก็คือคำว่าชื่อที่แปลว่าเป็นคือใช่ และคำว่าชื่อเตอแปลว่าใช่นั่นเองค่ะ และให้นักเรียนนะคะ ปิดท้ายประโยคค่ะ ด้วยคำว่าเซี่ยเซี่ยเหล่าชื่อหรือว่าใจเจียเหล่าชื่อนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนอัดคลิปเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งให้เราซื้อนะคะ ในไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ภาษาจีนของเราซื้อเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้นะคะอ่าแล้วเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในครั้งหน้านักเรียนอย่าลืมส่งคลิปให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ใจเจนค่ะ